เลิกงานมากะจวดโลดมากินตำข้าวปุ้นใส่เม็ดกระถินใส่ผักกันจองลวกจวดๆเผ็ดๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะทุกคนโคกนี้เผ็ดตายบ่เอาเรื่องหญิงเอ้ยแซ่บตายบาดตายบายไปเลิกงานมาง่วงง่วงจ้ะทุกคนง่วงเหงาหาวนอนก็เลยชวนกันกับหญิงเปิ้ลกับแฮกกี้เนาะจ้ะว่าฉันสิขึ้นไปลวกเส้นข้าวปุ้นตำซึ่งเธอสิกินนำฉันอยู่บ่กินกินพวกนั้นว่าฉันก็เลยขึ้นไปลวกจ้าเส้นข้าวปุ้นที่ลวกมื้อนี้ก็จะเป็นเส้นข้าวปุ้นอบแห้งเนาะค่ะเป็นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮานี่แหละจ้ะทุกคนฝากพี่น้อง เอฟ ซี อุดหนุนลองสั่งไปซื้อไปชิมไปกินกันเบิ่งเด้อจ้ะทุกคนเส้นจะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะลวกง่ายๆตั้งไฟขึ้นนะคะน้ำเดือดๆก็เอาเส้นลงไปลวก ห้าถึงเจ็ด นาทีก็ได้กินเส้นขนมจีนเหมือนเส้นแบบบีบสดนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะเอาไปต้มกับบ่เมือกแป้งเด้อค่ะเส้นขนมจีนของเฮามื้อนี้ฉันสิตำแบบจวดๆเลยจ้ะทุกคนตำแบบเผ็ดๆเลยครบเครื่องน้ำจ้ะใส่มะเขือเทศน้อยมะเขือเทศใหญ่แล้วก็ใส่มะกอกใส่ปูนาดองใส่เม็ดกระถินแล้วก็ผักกันจองลวกหญิงเอ้ยตายบาดไปมาแซ่บๆนำฉันเด้อหญิงเม็ดมะกะถินเศร้าบาทซื้อมาก็ใส่หมดเทื่อเดียวเลยนะคะใส่แบบจุกๆเลยครกนี่ประมาณร้อยหนึ่งหญิงเพราะว่าซื้อทุกอย่างที่บ่มี <laughs> ยกตัวอย่างเช่นหมักเผ็ดมะเขือเทศนะคะมะกอกบ่ได้ซื้อขนมจีนเป็นของเฮาเองเนาะค่ะตอนนี้เพจกินนัวครัวบ้านๆมีโปรโมชั่นนะคะขนมจีนอบแห้งของเฮานะคะจะเป็นซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อซื้อแปดห่อแถมสองห่อซื้อครบสามร้อยนี่ส่งฟรีเลยแล้วก็แถมอีกสามห่อนะคะเพจเฮาบ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะทุกคนลูกค้าคนใดสนใจสั่งซื้อทักแชทเพจเลยนะคะตอนนี้แอดมินแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากเพราะว่าเฮาจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเนาะค่ะกำลังเร่งแพ็คและจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันเนาะจ้ะทุกคนฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแย่งอุดหนุนกันในเด้อจ้ะวิธีอินฟูเนาะค่ะก่อนสิกินก็ต้องถ่ายต้องรีวิวต้องมีช็อตเล็กช็อตน้อยต้องมีฉากตำต้องมีฉากจกฉากเทหญิงเอ้ยเพื่อสิได้กินแต่ละมื้อละเดฉันตำข้าวปุ้นแล้วๆฉันก็ยกลงมากินอยู่ห้องแฮกกี้เนาะค่ะแล้วก็เวฟปลาแห้งกับเนื้อแห้งมานำจ้ะพี่น้องค่ะเอามากินแก้มกับตำบักหุ่งเนาะหญิงมันเผ็ดได้ผักเน่ามาสี่หาการจ้าเป็นผู้ใดเคยกินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นกับผักเน่าดิบยอดผักเน่าดิบแบบคือชุ่มสันบ่หญิงลองกินเบิ่งเด้อค่ะทุกคนนัวนัวนัวเข้ากันกับเม็ดกระถินคักแน่ฉันกินอยู่นี่ฉันก็คนไปคนมามันเผ็ดหญิงเส้นข้าวปุ้นยาวๆฉันบ่ได้ตัดเป็นหยังคือบ่ตัดว่าติอยากเอาไว้ถ้าโซ่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละว่าเส้นข้าวปุ้นกินนัวครัวบ้านๆมันเป็นเส้นยาวเหนียวนุ่มเด้งแบบนี้เนาะจ้ะทุกคนแต่ฉันสิเป็นแบบว่าบ่มักลวกเส้นข้าวปุ้นเปื่อยน่ะแม่หญิงฉันสิมักลวกให้มันแบบเด้งๆให้มันหนึบๆน่ะพวกหญิงเปิ้นกับเฮกกี้จมฉันว่าสันว่าฉันลวกเส้นข้าวปุ้นบ่สุก <laughs> ฉันมักกินแบบให้มันเด้งๆน่ะหญิงมันจะคือเส้นแบบ feel แบบเส้นบีบสดแบบกินใหม่ๆจังสีน่าทุกคนเผ็ดเผ็ดหญิงเอ้ยตำใส่ปูนาดองพอมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะทุกคนสีสันเป็นตาจวดจาดฟาดบึ้มบ่ผู้ใดเห็นคลิปนี้ตอนดึกตอนดื่นหรือตอนเช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฉันลงคลิปที่ช่องนี้ทุกวันเวลาตีห้าเนาะค่ะ แล้วก็ฝากช่องใหม่ของเฮาอีกช่องนึงแหน่เด้อหญิง เป็น Facebook ส่วนตัวของฉันนี่แหละจ้ะ ฉันเปิดสร้างรายได้คือกัน ลงคลิปทุกมื้อคือกันพี่น้อง ลงตีห้า ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหั้นให้เฮามีรายได้ ให้เฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อแหน่เด้อจ้ะทุกคน มื้อนี้ไปแล้วเด้อหญิง มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ซัพพอร์ตกันในหลายๆเรื่องเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์เพจ หรือว่าอุดหนุนสินค้าขนมจีนอบแห้งของเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจากใจจริง มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ